สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีน้องโกะด้วยนะคะ
ครับ
เจ้าของแปลงโคกหนองนาพื้นที่หมู่ที่ หกตำบลท่าไร่นะคะ วันนี้เราก็มา ทำการประเมินแปลงกันนะคะ ซึ่งว่ายังมีการดำเนินกิจกรรมอยู่หรือไม่อย่างไรตามโครงการโคกหนองนาโมเดลของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้ก็ยังมีการบริหารจัดการอยู่นะคะ ไม่ว่าในเรื่องของการปลูก อ่า ผักพืชผักผลไม้ต่างๆ แล้วก็ยังมีบ่อยังเลี้ยงปลาเหมือนเดิมมีปลาอะไรบ้างน้อง
เออ เออปลานิลปลาสวายปลาจาระเม็ด อยากจะหาทับทิมแดงมาใส่
อืม
อืมครับ
แล้วก็ยังมีปลูกกล้วยกล้วยเยอะมากเลย
ใช่ครับ มันเป็นพี่เลี้ยง
เอาพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยงต้น
ต้นไม้อื่น
ต้นไม้คือต้นไม้อื่นครับ
อืม มีปลูกกล้วยมีปลูกตะไคร้มีอะไรพืชผักในนี้ น่าจะมากกว่าสามสิบอย่างอะเนาะ
มากกว่าครับ
แล้วก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมน้องศูนย์เรียนรู้อ่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้วันนี้ก็มามีท่านผู้ใหญ่มาด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิติยา ศรีคำค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
ค่ะแล้วก็มีตัวแทนจากภาครัฐมาด้วยค่ะ นะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะคะภาคกรเป็นตำบลก็มานะคะเพื่อทำการประเมินศูนย์นะคะผู้นำวชก็มานะคะอยู่ข้างๆนะคะผู้นำวช นี่ก็คือศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลของ พื้นที่หมู่ที่หกตำบลท่าไร่เนื้อที่สามไร่แต่ตอนนี้ขยายผลไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะไม่ใช่สามไร่อ่ะ
ครับ ไม่ใช่สามไร่หาได้
ห้าไร่นะคะขยายผลออกไปสองไร่นะคะแสดงว่าการดำเนินการนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีรายได้ตลอดเลยอย่างกล้วยนี่รายได้ยังไงบ้างคะน้อง
ครับ อ่า ตัดเป็นรอบครับเป็นรอบเป็นรอบละ ประมาณ สามสิบสี่สิบหวีครับ
สี่สิบเครือหรือเปล่า
สี่สิบเครือครับ
อ่าหวีเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้เป็นช่างกิโลโลกิโลละสิบบาท
กิโลสิบบาทก็รอบหนึ่ง
ครับ
จำหน่ายจำหน่ายที่ไหน
จำหน่ายส่งร้านขนมอยู่ตอนนี้ครับที่พรหมคีรี
โอ้
อืม
ส่งถึงคีรีเนี่ย รายได้ต่อเดือนสักประมาณเท่าไหร่ได้ เอาคร่าวๆ
เอาเล่นเล่นสักห้าหกพันครับ
อ๋อไม่ได้เดือนละหกพัน
ครับ
หกพันปีเจ็ดหมื่นสองนี่เฉพาะรายได้ตรงนี้
ครับ
นี่เฉพาะกล้วยอย่างเดียวนะ
กล้วยยังมะพร้าวยังไม่เป็นลูกเลย
ยังไม่ ยังมะพร้าวอีกนะคะยังปลาในบ่ออีกนะคะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่าเดือนประมาณหมื่น
หมื่นครับ
หมื่นต้นๆนะคะอันนี้ก็คือความสำเร็จของโคกหนองนาค่ะแปลงนี้พร้อมที่จะรับ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้กับทุกคน
ครับ
นะคะ